นี้ จะเข้าไปสู่เมืองอินสบรุกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหุบเขา ซึ่งก็บอกว่าอินสบรุกจะอยู่ในลักษณะของ ภูมิประเทศที่เป็นหุบเขาซะมาก แล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านในตัวเมือง ก็อีกอึดใจหนึ่งน่าจะชั่วโมงนะครับเราจะถึงอันนี้เข้าห้องน้ำก่อน เป็นพักระหว่างทางครับ บ้านเรา เอ้ยบ้านเขาจะไม่มีปั๊มเหมือนบ้านเรา เราจะต้องพักที่ห้างสรรพสินค้าเอ้ยไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าสถานที่ขายของชำทั้งหลายแหละ
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ถูกต้อง
ตอนนี้เราจะไปไหน
เข้าห้องน้ำครับ
ตรงนี้เหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่ด้านหลังครับ
เคยถูกป่ะ เคยอยู่ถึงได้บอกถูกว่าไปด้านหลัง
เราต้อง อันนี้ก็อยู่มาสิบกว่าปีฮะ
นั่นเหรอ
อ่าที่
ตอนนั้นมาทำอะไรมาเรียนหรือมาขายยา
มาขายยา
ยาฆ่าหญ้า
ยาคู
อ๋อยาคูเหรอมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอไอ้รุ่นที่ปั่นจักรยานหลังแรกใช่ไหม
ครับ ก็ ถูกต้องเลย อยู่ที่ปีแล้วก็ย้ายอีกเมืองหนึ่งประมาณ
อ๋อ อ่ะงั้นแนะนำนี่มีอะไรมั่งมันคืออะไร
อยู่ อันนี้คือรถ
รถอ่ะเปิด
ครับไปอยู่ที่เมืองนู้นอีก
เออใช่
ถัดไปครับประมาณหกสิบปีอยู่มาแล้ว
อ๋ออยู่มาแล้วเออ
ครับ
ทำไมมันเดินไกลยังอ่ะใช่ป่ะเนี่ยอ่าแล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยรถเหยียบคนตายเหรอ คือยังไง
ที่จอดรถเด็ก
อ่ะจอดรถเด็ก
ระหว่างทางนั้นเราก็ชมวิวมาเรื่อยๆนะครับ ก็อีกแค่สักครู่หนึ่ง จากนั้นเราก็เข้าสู่เมืองอินสบรุกครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของเมืองอินสบรุกนะ และนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยในอินสบรุกครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้จะตั้งอยู่หลายจุดนะ แต่เป็นชื่อเดียว เพียงแต่ว่าแบ่งกันเป็นที่หลายสาขา จะฟังอาจารย์เล่าให้ฟังเลยกัน
ที่เห็นเห็นซ้ายมือนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนก็ที่นี่ก็เปิดเทอมประมาณเดือนตุลานะครับ เป็นตัวสีแดงๆอยู่ อันนั้นจะบอกว่าสายไหนจะมาในอีกกี่นาที นะครับ แม่นมาก นะครับตรงซอยตรงนี้ครับหันมองเข้าไปทางขวาในซอยครับเห็นไหมครับมีตึกที่เป็นลายๆนะฮะ ตึกลายๆนั้นน่ะ ก็คือโรงแรมที่ สมเด็จพระเทพแล้วก็เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ท่านเคยเสด็จมาพักนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีจังหวะเดี๋ยวจะไปชี้ดูเขาจะมีบันทึกเอาไว้โรงแรมก็เก่ามากนะครับ หลายร้อยปีมาก อ่าซ้ายมือก็เป็นแม่น้ำอินเห็นไหมครับก็จะใสมากน้ำก็จะสีเขียวๆใสๆหน่อยครับ
นี่คือมหาวิทยาลัยอินสบรุกอีกสาขาหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้คือที่จอดรถชั้นใต้ดินมีประมาณสามชั้นนะครับ จอดรถได้เยอะมาก และนี่ก็คือ พระราชวังอินสบรุกในประเทศออสเตรีย เรามาฟังอาจารย์อรรถกรพาเรานำเที่ยวดีกว่าครับ
เขาเอาไว้จัดงาน แบบงานปาร์ตี้งานเลื่อนเริงของราชวงศ์แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้จัดแล้วเพราะว่าไม่ไม่ไม่มีราชวงศ์ แต่ข้างในเนี่ยสามารถจะเข้าไปเที่ยวได้แต่ตอนนี้ปิดแล้ว <laughs> ปกติเราก็ซื้อ ticket ข้างหน้าแล้วก็เดินเที่ยวได้ทั่วในข้างใน อันนี้
พระราชวังด้านใน
เขาอันเนี้ยเห็นเห็นสีขาวข้างบนเนี่ยบ้านข้างหลังสีขาวเห็นไหม
อ๋อ
อันนั้นแหละสามารถขึ้นจากตรงหลังคาตรงนั้นได้อ๋อกลางคืนเกิดมีใครอยากกินอะไรไอ้กระจกนั้นก็กินได้ครับ กระจก
อ่าแล้วเราก็มาเดินตลาดกันต่อนะครับ ชมบ้านเมืองของอินสบรุกกันไปเรื่อยๆครับ แล้วจากนั้นก็ฟังไกด์เขาเล่าสิว่าเขาพูดอะไรบ้าง
เป็นรูปที่ติดรูปของพระนางมาเรียเทเรซากับพวกลูกๆนะครับ แล้วก็ลีโอโปลูกของท่านเนี่ยฮะ ตอนนั้นพอถึงช่วงที่คือจะแต่งงานนะฮะหาคู่ครองได้แล้ว ถึงกำหนดที่จะมั่นหมายดันเสียชีวิตอยู่ เลยมีห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้องที่แบบเหมือนห้องอาถรรพ์นะครับในนี้นะครับก็ใช้จะมีรูปของพระแม่มารีนะครับอยู่ด้านในนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของพระราชวัง
เราร้านค้าปิดยังไงครับ
ชมพระราชวังเสร็จแล้วก็เดินเที่ยวตลาดกันต่อครับ ไปอีกซอยหนึ่ง ทีนี้เราจะไปจุดที่สำคัญละของเมืองอินสบรุก ลองไปดูว่าคืออะไรครับ
โอ้โฮ
จะให้พาเข้าไปดูโบสถ์ไหมหรือจะไปหลังคาก่อน
แหมมาหวานแหววซะเหลือเกินนะสองคนเนี้ยไม่ให้ลูกมาเที่ยวด้วยเลย
นี่ครับหลังคาทองจะมาสู้ภูเขาทองเราได้ไง
อ่าและเราก็มาถึงจุดไหนครับ หลังคาทองครับ แห่งเมืองอินสบรุกครับ และตรงนี้ก็เป็นย่านเมืองเก่าอายุ หกร้อย กว่าปีแล้วนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ร่วมบันทึกภาพกันนะในไกด์ถ่ายภาพให้เราด้วยครับ
พระราพระพระราชินีกับกษัตริย์เนี่ยนั่งข้างบนชั้นสาม นะ แล้วลูกๆเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ ตึกนี้ แล้วนักดนตรีนักร้องเนี่ยอยู่ตรงนี้ คราวนี้ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยแถวช่วงคริสต์มาสเนี่ย ตึกพวกเนี้ยเมืองเขาจะให้เงิน มาตกแต่งให้มันเหมือน นิทานในเทพนิยายที่เราเคยรู้เช่นเอ่อ เอ่อสโนไวท์กับคนแคระเขาก็จะมีเป็นรูปสโนไวท์แล้วก็มีคนแคระ อยู่ตามหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยทั้งเมืองเลย ฉะนั้นใครที่เคยอ่านนิทานเนี่ย เขาจะเป็นที่รู้กันเลยเขาจะมีตุ๊กตาอะไรทำให้เลยแต่จะมีเฉพาะคริสต์มาสเท่านั้น ถ้ามาช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันจะต่างไปเลยอ่ะมันจะมีตกแต่งอะไรโอ้โห
ประดับประดาสวยงาม
สารพัด
อืม
แล้วก็ที่ผมบอกว่าไอ้เรื่องหอโดดโอลิมปิกจำได้ไหม
ครับ
คืออันนั้น เห็นไหมมองมองไปนั่นน่ะไอ้ที่เป็นหอไกลๆนั่นน่ะ
อ๋อ
อ่าขาวๆโน่นน่ะไกลๆนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะคือหอโดด
อ๋อครับ
ของโอลิมปิก
อืม เป็น อ่า ที่อยู่ของคน ของคนไปแล้วใช่ไหม ของประชาชนไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
หมายถึงใช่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 ครับ
อ๋อ แต่ แต่ แต่ว่าสงวนเฉพาะช่องนี้ไว้หรือว่าไง
อันนี้อันนี้เป็น museum อันนี้ทำเป็นเป็นเป็น
อ่าใช่
อ๋อเป็น museum อ๋อ
พิพิธภัณฑ์แต่ว่าไอ้ช่องต่างๆเนี่ยเพราะไอ้ตึกแถวพวกที่เป็นห้าชั้นไม่เกี่ยวกัน ของท่านมีเฉพาะตรงนี้
อ๋อ เฉพาะตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวเ
อ๋อ
จริงๆไอ้ตึกเนี่ยเก่ากว่า
ครับ
ตึกเนี่ยเก่ากว่านะ
อ๋อเหรอครับ
แต่ว่า renovate ใหม่และทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด
อ๋อ
สังเกตจากหิน
ครับ
อ่ะฮะเก่ากว่าร่วมสองร้อยปีฮะอันนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าปีนะเนี่ยหกร้อยกว่าปี
อ๋อ ครับนี่หกร้อยโอ้โห
เก่ากว่า
แต่ทางยุโรปเขาอายุเขาเยอะเนาะ
ใช่ยุคไอ้พวกนี้เป็นลักษณะรูปแบบศิลปะแบบเรเนซองส์เรเนซองส์คือยุคฟื้นฟูหรือว่ายุคเกิดใหม่เรเนซองส์นะครับสังเกตดูจากพวกลายปูนปั้นอะไรต่างๆนี่มันจะมี
ครับ อ๋อครับ ครับครับอืม
อ่าฮะ ถ้าเป็นแนวบาร็อกนะครับก็ออกหรูหราแต่ว่าส่วนใหญ่เน้นตกแต่งภายใน
อ๋อ
แต่พวกนี้ไม่ได้ตกแต่งภายใน
อ๋อครับ
อย่างพวกล็อกโคโค่ก็เหมือนกันจะมีพวกปูนปั้นลายเฟรสโกอะไรเนี้ยมาประดับประดา
ครับ
อ่าฮะแล้วถ้าแนวโกธิก็เป็นพวกโบสถ์ยอดสูงๆ
อ๋อ
ที่มีสเตนกลาสมีหน้าบันมีประตูทางเข้าสามด้านอะไรก็เป็นพวกโกธิก
โอ้
อ่าฮะก็ศิลปะแต่ละยุค อันนี้แบบเรเนซองส์
ครับ
เรียกสวยนะสมัยนู้นก็ไม่ได้จะทำง่ายๆนะ
โอ้ใช่ครับสวยโอ้โห
แต่ผมก็ไม่เคยไปดูหลังคามันทองแท้มันคงมันคงไม่ทองแท้หรอก
เออ
บริเวณรอบๆนั้นก็จะมีที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือชวารอฟสกี้นะครับ คือเป็น แก้วโลหะที่ประยุกต์ขึ้นมาครับ ซึ่งสามารถทำได้เลียนแบบของจริง อย่างเหมือนเปียบเลย อย่างเช่นเพชรเม็ดนี้เนี่ยก็ทำจากแก้วสังเคราะห์ครับ
ข้างบนทำไมมันขาววะไอ้ภูเขาอ่ะ
จากนั้นอาจารย์อรรถกรก็พาท่องเที่ยวไปดูย่านแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่มีชื่อเสียงนะครับ นั่นก็คือ ย่านของผับไอริชครับ
ไอริชผับนี่แน่นอนเปิดแน่ดึกๆก็มาลองกินกันดู เอามันตัดลงมาเยอะแล้วก็ก็จะมีบทเล็กๆสีชมพูเนี่ยฮะ
ภาพนี้ก็เป็นภาพถือว่าเป็นใจกลางเมืองของอินสบรุกประเทศออสเตรียนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่สวยงาม เราก็ได้เดินชมยามเย็นกัน ซึ่งก็ประทับใจมากครับ ขณะนี้ก็เดินไปเรื่อยนะ ภาพก็สวยงามมาเรื่อยๆครับ แต่สิ่งหนึ่งอยากจะถามอาจารย์คือว่ากรณีที่เห็นผู้หญิงฝรั่งดูดบุหรี่นี่คือยังไงครับ
เราไปมองเห็นคนที่เขาสูบ
ครับถูกครับ
แต่คนส่วนใหญ่แล้วเขาไม่สูบ
ถัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็ชมความงามของเมืองมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาดูสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ก็ไม่ถือว่าสำคัญมากนะเป็นคาสิโนครับ
แต่ผมจริงๆมันมีชื่อนะคาสิโนอินบวกผมเนี่ยรอยยาว บ้านเราเห็นไหมมีหินอันนี้ไม่งเจ้ากว่า อันแม่งยังไม่
ครับ ก็เป็นเมืองไม่ใหญ่มากนะครับ อินสบรุกนี่คือเดินไปก็รอบเมืองเองนะครับ ขณะนี้ก็เดินชม อาจจะเป็นรูปวงกลมแล้ว เราก็เพลิดเพลินไปกับสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ครับ
ค่ะ
มาคนเดียว
<chuckles>
แล้วจะพาครอบครัวมาวะเนี่ย
ไว้หาโอกาสค่ะ
หาโอกาสเนาะ
หาโอกาส
เพราะว่ามันสวยนะ
สวยค่ะ
เออ อ่าเป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้างมา
ดีค่ะ
เออ เมืองเขาเป็นไงบ้าง
<chuckles> สวยมากเลยค่ะ
อืมสงบเสงี่ยม
สะอาด
ถ่ายไปให้พ่อ
อืม
สงบ
แม่ดูด้วยนะเนี่ย
สวยค่ะ
อ่า
โอ้ยนี่ไงต้องต้องต้อง
อ๋อ
อ๋อ
จัดเต็ม
เขามาถ่ายทำละครเนี่ยเขามาถ่ายที่นี่เยอะเลย
สำหรับกรอบรูปหลุยนี่ก็ตั้งอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์
อาจารย์ทุกลูกเขาในแนวนี้เลยครับต้องแบบแนวแบบแปลกๆเงี้ย
ไอตอนเรียนนี่น่าจะมีไอเดียอย่างนี้นะ
เออล็อกล็อกต้องต้อง
เราก็เพลิดเพลินกับการบันทึกภาพ ร่วมกับกรอบรูปหลุยครับที่หน้าพิพิธภัณฑ์ จากนั้นเราก็เดินทางกลับนะและมาคุยเรื่องน้ำดื่มกับอาจารย์บ้างสิครับ
ไม่แนะนำไปกินที่โรงแรม
พี่
อ๋อ นึกว่าเหมือนกับว่าที่ไหนนะที่สวิตหรืออะไรที่เจอน้ำก๊อกหรืออะไรเงี้ย
คือคือเขาเขาบอกว่ากินได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำผมมักจะบอกว่าไปกินที่โรงแรม
อ๋อ
แต่ว่าอย่างนี้ไม่ค่อยชัวร์ว่ะ
อาจารย์หมายถึงว่าน้ำห้องน้ำที่โรงแรมอ่ะอ๋อไม่ใช่น้ำอย่างนี้
อ่า อ่า
เพราะมันถ้ามันจะมีลักษณะพิเศษไงพี่ที่เป็นสแตนเลสอ่ะถ้ากินได้ก้มกด
อ่าอย่างนั้นเลย
อ๋อไอ้ที่เป็นแบบที่แต่
ไอ้น้ำในก๊อกน้ำในห้องน้ำอ่ะ
อย่างนั้นนะ work
ผมใจมันมันตะมันตะกิดตะขวงใจอยู่ <laughs> ที่นั่น
โอ้ยคนที่คุณคุณกลัวอะไรคนฝรั่งคนนี้เขากินก๊อกกันนั้นอ่ะ
คือคือเข้าใจเขากินกินได้ไงแต่ว่ามันไม่เคยไงนะ
ผมผมว่าก๊อก อ่าไม่เคยก็ลองเลย
เราไม่เห็นไงก็โอเคไงแต่ทีนี้เราเห็นไงว่ามันเอามาจากห้องน้ำ
เยียบ
แล้วเราขากลับนี่ผ่านปะ
ไม่ใช่ช็อป ไม่ผ่าน
เหรอ
ไม่ผ่านเนี่ยเนี่ยวนเนี่ยไปดูไหมล่ะ
ไปค่ะไป ไปดูชวาลอฟสกี้ก่อน
ลองดูก็ได้เดี๋ยวก็รู้ว่าปิดหรือยัง
เดินผ่านโบสถ์หลังใหญ่ครับก็เลยเข้าไปเยี่ยมชมสักหน่อยว่าไปข้างในเป็นอย่างไรบ้างครับพอเข้าไปแล้วก็โหเย็นเยือกครับอาราอารามน่าดูครับโบสถ์หลังนี้ก็อยู่ตรงหน้าที่พักเราเองครับไม่ไกลครับ
จุดนี้เป็นจุดเดียวที่จะเห็นได้ดีที่สุด
ครับ
ตรงอื่นมันมันไม่ไหว
ขณะนี้อาจารย์ก็พาเขาไปที่สถานศึกษาที่อาจารย์เคยมาศึกษาครับ
ที่อาจารย์เรียนปีหนึ่งก็คือ
อยู่เนี่ย
จากอยู่ตรงนี้อาจารย์ไปไปเที่ยวนอกเมืองที่ไหนบ้างครับนอกจากตรงนี้แล้วครับ
โอ้ย ไปหลายที่
สวัสดีครับอาจารย์มาเรียนกี่ปีครับอยู่เนี่ยครับเนี่ย
ปีหนึ่ง
อ้าวปีเดียวเหรอครับ
แต่ว่าไปไปมาผมมาทำ postdoc
รุ่งเช้าของอีกวันแล้วก็ออกจากเมืองอินสบรูคแล้วครับเดินทางไปสู่ ปราสาทนอยชวานสไตน์ครับแหมภาพนี้ช่างได้ใจมากเลยครับซึ่งไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ครับจากนี้ไปเราก็จะขึ้นรถบัสขึ้นไปชม พระราชวังนะครับ ซึ่งเป็นของกษัตริย์ลุดวิกที่สอง แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ต้องมาถ่ายรูปนะครับ เป็นจุดที่มองแล้วสวยที่สุดเลยนะครับ ในปราสาท นี้ก็ยัง มีความสูงจากหน้าผาอยู่ร่วมเป็นร้อยเมตรนะครับ ซึ่งพระองค์ คือพระกษัตริย์ลุดวิกที่สองนี้ได้สร้างปราสาทขึ้นมาถึงสามหลังนะครับ นั่นก็คือว่าปราสาทนอร์ชวานสไตน์ก็คือหลังนี้นะครับ แล้วก็มีปราสาทลินเดฮอฟและเฮเลนคิมเช่นะครับ ซึ่งก็ตกเป็นมรดกของ เยอรมัน แล้วก็ทำเงินเข้าประเทศมากที่สุดเป็นอันดับแรกๆของประเทศเลยครับ เรามาชมความงามของปราสาทกันครับ
เอออ๋อโอเคครับ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านครับ บ้านอยู่บนเขา นะครับ อ่าไม่ต้องทำหน้าตลกจริงครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้เรากำลัง
นี่ที่ทศ
เดินลงเขามาเพื่อจะมาลงดูปราสาท
ทหารองครักษ์ ครับ ภาษาชื่ออะไรบอกดิ
นอยสวาย นอย
นอยชวาสไตล์
นอยสวายสไตล์นะครับ
อ่า
ก็เป็น
จำได้จำได้นอยแปลว่าอะไร
นอยแปลว่า
งงอ่าชวายเดี๋ยวชวาย
นอยแปลว่า new ครับ
อ่าโอ้โหสุดยอด ชวาย
สวายทวายแปลว่า หินครับ
หง
ไม่ใช่หงส์
หงอย่างทีมลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือทีมชวาย
อ๋อ
นะครับอ่าแล้วสไตล์แปลว่า
สไตล์แปลว่า stone ครับหินครับ
ถูกน่ะนั่นโอ้โหนี่นี่นี่เด็กเยอรมันครับเกิดที่ออสเตรียพรมแดนแต่ว่าแต่ว่าพลัดพรากกับผู้ปกครองไปอยู่ที่เสียมเรียบเสียมเรียบ
ครับ ไปโตที่ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ
ครับ ตอนนี้จะกลับบ้านเก่าแต่แต่แต่จริงๆปีนี้ถือว่าถือว่าร้อนนิดหนึ่งอุ่น
ครับ
ก็เลยจะเนี่ยเลยต้องเนี่ย import เสื้อมาจากเมืองจีนนะครับจริงๆหน้าตา barbarian เลยครับ โอเคไหมครับ
เราลงไปก็เลย ที่ไหนเลยพี่
โอ้โหอยู่เขาเรียกว่านอนสวานสไตน์
อืม
อ่าเป็นที่ของจักรพรรดิลุดวิก
ลุดวิก ที่สอง
ไม่
ลุดวิกที่สองอืม
<laughs> บอกแล้ว
แล้วตอนนี้ มาถึงแล้ว
อ่า
ที่ตั้งใจไว้
รอรอ
ก็
อันนี้ ดู
คุณพ่อก็บอกคุณพ่อให้ดูหน่อยดูกับลูกหน่อย
อ่าใช่ใช่
คุณพ่อก็ ดูกับลูกหน่อยลูกมาถึง เยอรมันแล้ว มาดูปราสาทแล้ว
เอ่อดูปราสาทไม่ใช่ปราสาท
เออ ปราปราสาทปราสาทครับ
อ่าปราสาทปราสาท
ปราสาท
นี่นี่ข้างหน้านี้ทางเข้านะครับทางเข้าที่จะเข้าไปดูข้างใน
ครับ ครับ ครับ
อ่า โอเคแล้วพอแล้ว
นะครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้คิดดอกเบี้ยครับ
เก้าอี้นิ่งๆเก้าอี้นิ่ง หลงอีกแล้วครับ แก๊งกะเหรี่ยงหลงหลงหลังครับ แก๊งกะเหรี่ยงหลงรถจะไปลงรถม้าแต่มาทางเดิมครับ เรานัดกันที่ปราสาทต้องย้อนการกลับขึ้นไปใหม่ครับ
อันนี้แค่กลัวม้าเป็นห่วงม้า
นี่เรา
พวกเราเดินมาเลย
อนุรักษ์ม้ามากเลย
ไปลง
ไปผิดทางก็ไม่เห็นในต้องโทษไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตมันไม่ยืนอ่ะไม่มองอ่ะเขาไปผิดทางสี่คน
ต้องไปยืนตรงป่าทางแยก
ตอนนี้เราเพิ่งลงจากปราสาทนะครับ ต่อไปเราจะไปอ่าไปไหนดีครับพี่ดิ่ง
ลงข้างล่างครับ
ลงล่างรับประทานอาหารครับ
แล้วเข้าเมืองมิวนิก
เข้าเมืองมิวนิกก็ไปพบปะสังสรรค์กับทีมบาเยิร์นมิวนิกนิดนึง ใครเป็นแฟนบ้างครับ
ขณะนี้กะเหรี่ยงเจอกรุ๊ปแล้วครับ
กะเหรี่ยงครับ
กะเหรี่ยงเจอทางแล้วครับ
พี่ดิ่งถ่ายเมเปิล
ช้าอยู่คนเดียวช้าที่ท่านอาร์ตครับหัวหน้าไกด์หัวหน้ารองไกด์
เมเปิลเหรอพี่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปขึ้นรถม้ากันครับ
สงสัยน่าจะไม่ม้าคงไปแล้วมั้งคะเนี่ย
แต่ม้าคงไปแล้วครับ คาดว่าเราจะไปรถไถนาแทนตอนนี้เย็นๆชิวๆครับตอนนี้ ครับผมตอนนี้ฤดูใบไม้ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงครับร่วงร่วง คาดว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับผม ที่นี่เขาว่าสวยที่สุดแต่ไกด์บอกว่าเขาชอบตอนที่เป็นฤดูหนาวมากกว่าเพราะจะมีหิมะปกคลุม
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเรามาฤดูนี้ปลายๆนี่ก็เราจะได้ทั้งสองต่อถ้ายิงถ้าอยู่ในช่วงคาบต่อได้ยิ่งดีเลยร่วงด้วยมีหิมะด้วย
หิมะด้วย
ถูกต้องครับ
ครับโอ้ด้านนี้ปราสาทสวยเลย
ครับตอนนี้ปราสาทเรากำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่ครับไม่ใช่ของเรานะครับของเขา
พูดผิดเป็นไง
อาหารข้างล่างก็กินแบบนี้น่าจะอร่อยน่าดูเลย
ตอนนี้เหลือเราสามคน
ไม่พี่ชินอยู่ข้างหลัง
เกือบจะลังท้ายมีอีกสองลังท้ายคือพี่ชินกับพี่มงคล
พี่ชินเจ็บขาใช่ไหม
ใช่พี่ชินเจ็บขา
ไม่เป็นไร
พี่ดิ่งหิวข้าวไหม
เออยังยังไม่เท่าไหร่
มาสามวันแล้วพี่ประทับใจที่ไหนมากที่สุด
ตรงสถานที่ท่องเที่ยวผมว่ามันก็ประทับใจกัน แทบทุกจุดเลยนะ
เรามาถึงตรงขึ้นรถมาเลยครับเราก็จะมาลองสัมผัสบรรยากาศแบบตะวันตกดูว่า มันเป็นอย่างไรโอ้โหสีสันของใบไม้ที่เปลี่ยนสีนี่ช่างสวยสดงดงามนะ ดูแล้วมันก็เพลิดเพลินใจเป็นยิ่งนัก เราก็นั่งบนรถม้าครับ แล้วก็นั่งลงไป สู่ด้านล่างคนขับนะฮะคนที่ใส่หมวกทางขวามือเนี่ย ดูคนก็เยอะนั่งบนม้าสองตัวฮะแต่ดูเหมือนยังไงเหมือนชาวนาจริงๆเลยฮะ
ไม้เปลี่ยนสี ก็ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว นั่งรถม้าอยู่นั่งรถม้าอยู่ตอนนี้ม้าสองตัวคนอีก ตันหนึ่ง